ตอนที่ 34 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ บนหน้าปัดนาฬิกาดิจิตอลกำลังแสดงตัวเลข 23.33 ลิมชอนโฮผู้ที่เป็นถึงหัวหน้าทีมพัฒนาของ SA Group กำลังทำท่านั่งอย่างขมักเขม้นและตั้งใจ ซาทิสฟายนั้นมีผู้เล่นมากกว่า 2,000 ล้านคน ดังนั้นแล้วตัวแปรในโค้ดจึงมีจำนวนอย่างมากมายมหาศาลอย่างที่ไม่มีวันจะจินตนาการได้ ทุกๆการกระทำของผู้เล่นทุกคนในเกม ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่ล้วนแล้วแต่ถูกเก็บอยู่ในระบบฐานข้อมูลของตัวเกมทั้งสิ้น ดังนั้นระบบที่ใหญ่โตถึงขนาดนี้คงจะทนไม่ไหวแน่หากก็มีข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ชายคนนี้มีความกระตือรือร้นที่จะสร้างระบบเกมอันสมบูรณ์แบบให้ได้อยู่เสมอ จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดเลย สมาธิและความจดจ่อของเขาอยู่เหนือมากกว่าผู้คนทั่วไปอยู่หลายเท่า ดังนั้นเวลาที่มีใครโทรศัพท์เข้ามากว่าที่ลิมชอนโฮจะได้ยินก็ปาเข้าไปกว่า 40 วินาทีแล้ว ครั้งนี้เองก็เช่นกัน เป็นสายโทรศัพท์จากทีมปฏิบัติการของเขาเอง เกิดอะไรขึ้น มีผู้เล่นรับภารกิจ B408 แล้วครับ กรุณาอนุญาตให้มีการประชุมวางแผนรับมือเหตุการณ์ด้วย ลิมชอนโฮประมวลผลสมองอันสุดแสนอัจฉริยะของเขาอย่างรวดเร็ว เพื่อเรียกความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับภารกิจ B408 ทั้งหมดออกมา B408 นั้นเป็นรหัสของภารกิจลับระดับ S ที่เกิดขึ้นได้จากการที่ผู้เล่นเคลียร์เงื่อนไขอันซับซ้อนหลากหลายปัจจัยได้สำเร็จ ถ้าจำไม่ผิด รางวัลตอบแทนจากภารกิจ B408 ก็คือคลาสรองใช่ไหมนะ ผู้เล่นที่สำเร็จภารกิจ B408 จะได้รับคลาสรองเป็นของรางวัล บางทีจากบรรดาผู้เล่นทั้งหมดในเกมซาทิสฟาย คนคนนี้อาจจะได้เป็นผู้เล่นคนแรกที่ได้มีถึง2คลาสภายในตัวละครเดียว แต่ว่าในทางตรงกันข้าม ยิ่งภารกิจที่ได้รับรางวัลตอบแทนดี ระดับความยากก็จะยิ่งสูงตามขึ้นไปด้วย โดยเฉพาะภารกิจ B408 เนื้อหาของภารกิจนี้ค่อนข้างแตกต่างไปจากภารกิจอื่นๆอยู่มาก ผู้เล่นจะต้องถูกกักขังอยู่ภายในห้องปิดตายเป็นระยะเวลาในเกมนานถึง 200 ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลไปถึงสภาพของจิตใจผู้เล่นโดยตรง ความที่ภารกิจนี้มีโอกาสสูงที่ผู้เล่นจะเกิดแรงกระทบกระทั่งทางจิตใจ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกลุ่มบริษัท SA Group ถึงต้องให้ผู้เล่นยินยอมการเข้าไปถึงข้อมูลส่วนตัวโดยทีมพัฒนาได้ นั่นก็เป็นเพราะการมีตัวตนของภารกิจที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตอย่าง B408 นั่นเอง ตกลง ผมอนุญาตนะ ตัวผมเองก็จะไปเข้าร่วมการประชุมด้วย ลิมชอนโฮวางงานที่ทำทั้งหมดอยู่ในทันที เขารีบมุ่งหน้าไปยังห้องประชุมตามที่ได้รับแจ้งเอาไว้ และทันทีที่มาถึง เขาก็นั่งลงและอ่านเอกสารของภารกิจอย่างละเอียด รวมไปถึงข้อมูลต่างๆของผู้เล่นที่เป็นคนรับทำภารกิจนี้ด้วย ยอดเลยฮะ ชาวมองโกเลียกันเหรอ แต่เดิมนั้นมองโกเลียถือว่าเป็น1ใน10ประเทศที่มีทรัพยากรมั่งคั่งมากที่สุดของโลก แต่ว่าด้วยความที่พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้าหลัง จึงทำให้ไม่สามารถจัดการกับทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนัก ทว่าหลังจากที่หลุดพ้นจากระบบการปกครองคอมมิวนิสต์มาได้ มองโกเลียก็กลายเป็นประเทศที่มีชั้นเชิงการทูตยอดเยี่ยมในทันใด พวกเขาสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อหลากหลายประเทศ จนกระทั่งกลุ่มนักลงทุนต่างชาติได้ยื่นมือเข้าไปลงทุนภายในมองโกเลีย ก็เป็นพวก FDI นะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บรรดารัฐบาลและบริษัทใหญ่ต่างๆทั่วโลก ต่างก็หอบเงินไปลงทุนภายในมองโกเลียกันอย่างไม่หยุดหย่อน รวมไปถึงรัฐบาลและบริษัทของเกาหลีใต้เองก็ด้วย ผู้คนต่างเรียกขานมองโกเลียว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาส และทำการเทเม็ดเงินเข้าสู่การลงทุนเป็นจำนวนมหาศาล มองโกเลียตอนนี้จึงมีเงินทุนหมุนเวียนภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ทว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืน หลังจากนั้นมองโกเลียก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบการปกครองครั้งใหญ่ภายในปี 2010 ทำให้กลุ่มทุน FDI ทำการชะงักเงินที่จะนำไปลงทุนให้น้อยลง และหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีถัดมา มองโกเลียก็ได้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองอีกครั้ง เพื่อหวังจะซื้อใจนักลงทุนกลุ่ม FDI แต่ว่าความเชื่อมั่นที่เสียไปแล้วนั้นไม่มีวันเอากลับคืนมาได้อีก FDI เลิกให้ความสนใจกับมองโกเลียในที่สุด คล้ายๆกับประเทศไทยตอนนี้นะทุกคน เมื่อแผนไม่ได้เป็นไปดั่งที่หวัง มองโกเลียจึงยังคงเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาจนมาถึงปี 2030 แต่ว่าในปัจจุบันทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ทั่วโลกเข้าสู่ยุคสมัยของเทคโนโลยีอันล้ำหน้าและการทุ่มลงทุนในปัจจัยหลายด้าน ในปี 2040 เทคโนโลยีทั่วโลกต่างก็ก้าวล้ำมาถึงขีดสุด ประกอบกับรัฐบาลมองโกเลียได้ให้ความร่วมมือกับกลุ่มนักลงทุนเป็นอย่างดี จนและแล้วในที่สุดชนชาติของพวกเขาก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของประเทศที่พัฒนาจนได้ แต่ว่าถึงอย่างนั้น การอพยพเร่ร่อนก็ดูเหมือนกับว่าจะฝังรากลึกอยู่ภายในสายเลือดและวัฒนธรรมของประชากรของประเทศนี้ไปซะได้ ผู้คนของชาวมองโกเลียจำนวนมากยังคงเห็นว่าการอพยพเร่ร่อนไปตามผืนท้องทุ่งอันกว้างใหญ่เป็นวิถีชีวิตที่น่าพิสมัยมากยิ่งกว่า ส่งผลทำให้มองโกเลียกลายเป็นประเทศซึ่งมีประชากรที่เล่นซาทิสฟายน้อยที่สุดของโลก จากสถิติในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ค่าเฉลี่ยของจำนวนประชากรที่เล่นซาทิสฟายจะอยู่ที่ 60% หรือว่าสูงกว่า แถมงานที่เกี่ยวข้องกับซาทิสฟายในประเทศเหล่านั้นยังสามารถสร้างรายได้ก้อนโตได้อีกด้วย แต่ว่า สำหรับมองโกเลียนั้นไม่ใช่ มีประชากรเพียงแค่ 3% เท่านั้นที่เล่นเกมนี้ สำหรับชนชาติที่มีวิถีชีวิตพเนจรไปตามที่ต่างๆแล้ว คงจะไม่เหมาะเท่าใดนัก ถ้าหากพวกเขาจะต้องถูกกักขังอยู่ภายในแคปซูลแคบๆเป็นระยะเวลานานๆ 3% ของประชากรกันเหรอ น้อยอย่างไม่น่าเชื่อเลย ผู้เล่นที่มีอายุ 25 ปีคนนี้มีนามว่า อันลุนบาธา เป็นชื่อที่ค่อนข้างจะอ่านออกเสียงยากลำบากเลยทีเดียว ก็จริงนะ ชายคนนี้เป็นคลาสนักพูดที่มีเลเวลสูงถึง 127 การได้เห็นนักพูดเลเวล 127 นั่นก็มากพอที่จะทำให้ลิมชอนโฮรู้สึกตกตะลึงได้แล้ว เป็นเพราะนักพูดนั้นเป็นคลาสที่อ่อนแอในด้านการต่อสู้อย่างมาก แต่สิ่งที่กลับทำให้ลิมชอนโฮตกใจนั้นยิ่งกว่าก็คือการที่เขาเป็นชาวมองโกเลีย การเก็บเลเวลเน้นแต่ทำภารกิจอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ด้วยลักษณะพิเศษของนักพูด เขาได้ใช้ความสามารถนั้นในการมองหาภารกิจดีๆอยู่ตลอดเวลา เป็นรูปแบบการเล่นที่ไม่เลวเลย ในขณะที่ลิมชอนโฮกำลังอ่านเอกสารรายละเอียดอยู่นั้น ผู้บริหารระดับสูงหลายคนที่ต่างกำลังนอนหลับพักผ่อนกันอยู่ที่บ้าน ก็ล้วนถูกเรียกตัวมายังที่ประชุมอย่างเร่งด่วนทั้งหมด บางรายมีกลิ่นแอลกอฮอล์โชยหึง ลิมชอนโฮให้ความสนใจกับยุนซังมินมากเป็นพิเศษ ในเวลาปกติผู้อำนวยการยุนซังมินคนนี้มักจะรักความสะอาดและระเบียบเรียบร้อยซะยิ่งกว่าใคร แต่ว่าสภาพเขาในตอนนี้กลับกำลังมีผมเผ้ารุงรังยุ่งเหยิง ในบรรดาคนทั้งหมด ผมคิดว่าคุณจะเป็นคนที่จู้จี้เรื่องการหวีผมให้เรียบร้อยยิ่งกว่าใครสิ่งนะ ผมเคยคิดว่าแม้กระทั่งในยามสงคราม ถ้าเป็นคุณก็คงจะหวีผมให้เรียบร้อยก่อนจะออกไปทำอย่างอื่น หรือว่าจุดอ่อนของคุณนั่นก็คือการที่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างนั้นเหรอผอ.ยุน คณะกรรมการคนอื่นที่คิดเหมือนกันก็ได้ระเบิดเสียงหัวเราะมาอย่างดัง โอ้ <laughs> ในที่สุดก็ได้รู้จุดอ่อนของผอ.ยุนสักที อ๋อ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ผมเองก็สงสัยอยู่ว่าผอ.ยุนนั้นเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่านะ บางทีถ้าเขามีบาดแผลอาจจะไม่มีเลือดไหลออกมาก็ได้ ก็ยังโชคดีอยู่ที่คุณเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานะ บรรยากาศภายในห้องประชุมดูดีขึ้นถนัดตา มุกตลกของลิมชอนโฮได้ทำให้บรรดาคณะกรรมการตื่นจากอาการง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาทันที ถึงคิวที่ผมต้องกลายเป็นตัวตลกบ้างแล้วสินะ ยุนซังมินที่กำลังหน้าแดงได้กวักมือเรียกยุนนาฮีให้เข้ามาหา ดูเหมือนบรรดาผู้บริหารจะมากันครบแล้วนะ ตอนนี้ประธานสาขามองโกเลียกับทีมงานพร้อมหรือยัง จะต่อสายให้ทันทีเลยค่ะ ทันใดนั้น ที่ด้านบนของโต๊ะกลมขนาดใหญ่กลางห้องประชุมก็ได้ปรากฏภาพโฮโลแกรม3มิติขึ้นมา มันคือภาพของประธานและคณะผู้บริหาร SA Group สาขามองโกเลีย พวกเขากล่าวทักทายกับลิมชอนโฮอย่างเป็นมิตร ลิมชอนโฮกล่าวเริ่มการประชุมในทันใด วาระการประชุมในวันนี้จะพูดถึงการให้ความปลอดภัยกับผู้เล่นชาวมองโกเลียที่ทำภารกิจ B408 เขามีชื่อว่าอัลลุปทา ผมจะมอบหมายเรื่องนี้ให้กับผู้จัดการสาขาพักเป็นคนดูแลนะ ผู้จัดการ SA Group สาขามองโกเลียที่มีชื่อว่าพักอึนฮยอกนะพักอึนฮยอก เขาได้เตรียมการด้านความปลอดภัยเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ที่ได้รับแจ้งถึงการปรากฏตัวของภารกิจ B408 ผมได้ตรวจสอบ IP address ที่อัลลุบาธาใช้ในการเชื่อมต่อกับซาทิสฟายแล้ว ได้รับการยืนยันมาแล้วครับว่าเป็นข้อมูลซึ่งตรงกับที่พักอาศัยจริงของตัวเขา ดังนั้นหากก็มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้วก็ทีมแพทย์และตำรวจสามารถเข้าให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีแน่นอนครับ ยิ่งไปกว่านั้นในระหว่างนี้ที่เขากำลังทำภารกิจอยู่ ทางเราก็จะคอยส่งคนจับตาดูความปลอดภัยจากด้านนอกอยู่ตลอดเวลาด้วย เป็นการทำงานที่รวดเร็วและฉับไว สีหน้าของลิมชอนโฮพึงพอใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นผู้จัดการสาขาอย่างพักอึนฮยอกก็ได้แสดงความเห็นส่วนตัวออกมา สาขามองโกเลียของพวกเราได้เล็งเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการจะสร้างความตื่นตัวขึ้นมา ผมคิดว่าเราควรจะปล่อยข่าวบางส่วนให้หลุดไปถึงหูของสื่อมวลชนนะครับ ให้พวกเขาไปกระพือข่าวกันว่านี่คือผู้เล่นคนแรกที่สามารถครอบครองคาร์ดรองได้สำเร็จ หลังจากนั้นข้อมูลของผู้เล่นคนดังกล่าวที่เป็นชาวมองโกเลียก็จะถูกประกาศสู่สายตาของคนทั้งโลก มันถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ทางอ้อมอย่างหนึ่ง ในไม่ช้า ชาวมองโกเลียก็จะมองอัลลุบาธาเป็นเหมือนกับฮีโร่ของพวกเขา นั่นจะทำให้ความสนใจในตัวเกมซาทิสฟายภายในมองโกเลียเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวนะ ถ้าหากว่าพวกเขามีไอดอลที่จะเอาเป็นแบบอย่าง ไม่แน่ว่าจำนวนผู้เล่นอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดก็เป็นได้ สื่อมวลชนนั้นมีอิทธิพลเป็นอย่างมากกับทุกประเทศอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับสื่อมวลชนของมองโกเลีย นี่จะต้องเป็นข่าวใหญ่แน่ แล้วถ้าหากว่าพวกเขาปั้นให้อลุบาธากลายเป็นคนดังได้สำเร็จแล้วก็ การประชาสัมพันธ์ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดครับ มีผู้บริหารระดับสูงจำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วยกับความคิดนี้ แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่มีข้อโต้แย้งออกมา <coughs> ถ้าเกิดว่าอารุบาธาทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราประโคมข่าวให้คนทั้งโลกรอคอย แต่สุดท้ายเขากลับทำภารกิจล้มเหลวนะ ยุนซังมิน ผอ.ผู้ซึ่งเพิ่งจะหวีผมเสร็จ เรียบร้อยได้ส่ายศีรษะเบาๆพร้อมกับพูด ไม่ มันไม่สำคัญว่าจะสำเร็จหรือไม่ ต่อให้ล้มเหลว แต่ความจริงที่ว่าอลูบาธาเคลียร์เงื่อนไขซับซ้อน จนสามารถได้รับภารกิจลับระดับ S มาก็ยังไม่เปลี่ยนไป ที่จริงมันคงจะเป็นการดีกว่า ที่หากว่าเขาทำภารกิจสำเร็จ แต่ว่าจากเท่าที่ผมดู ถ้าอลุนบาธาไม่ได้มีปัญหาทางด้านจิตใจจนต้องกดล็อกเอาท์ออกมาเองแล้วก็ ด้วยสภาพร่างกายของเขา เขาคงจะมุ่งหน้าทำภารกิจ B408 ให้สำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนัก หัวหน้าทีมพัฒนายูนาฮี คุณได้คำนวณโอกาสที่เขาจะทำภารกิจสำเร็จเอาไว้แล้วหรือยังนะ ค่ะ ทันทีที่ยุนนาฮีพยักหน้าขานรับ คนในทีมของเธอก็ได้นำเอาเอกสารหลายชุดมอบให้กับบรรดาคณะผู้บริหารระดับสูง ส่วนเอกสารของสาขามองโกเลีย ทั้งหมดได้ถูกส่งเข้าไปในอีเมลอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักเมื่อคณะผู้บริหารอ่านเอกสารจนจบ ทุกคนล้วนเผยสีหน้าอันตึงเครียดกันออกมาพร้อมขมวดคิ้วในทันที ฮะ นี่หมายความว่าอย่างไร ทำไมโอกาสสำเร็จถึงได้มีเพียงแค่ 9% กันล่ะ ผอ.ยุนซังมินเองก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน บ้านะ เขารู้สึกขัดแย้งกับผลจากเอกสารการวิเคราะห์ที่ได้แจกจ่ายออกมาให้เป็นอย่างมาก ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ต้องทำในภารกิจ B0408 นั้นมีเพียงแค่รอคอยให้ NPC ปริศนาปรากฏตัวออกมาช่วยหรืออย่างไรนะ สภาพร่างกายของอลูบาธานั้นฟิตพร้อมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ถ้าหากเราคอยปกป้องเขาจากภายนอก และถ้าหากอลูบาธาไม่ได้ล็อกเอาท์ออกมาด้วยตัวเอง เมื่อครบกำหนด NPC ลึกลับก็จะปรากฏตัวมาช่วยและทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น ภารกิจง่ายๆขนาดนี้ ทำไมโอกาสสำเร็จถึงได้ต่ำนัก ที่ผมคาดเอาไว้มันไม่ควรจะน้อยกว่า 80% เลยด้วยซ้ำนะ ในขณะที่ยุนนาฮีกำลังจะอธิบาย <laughs> เหตุใดจู่ๆลิมชอนโฮถึงได้ระเบิดเสียงหัวเราะมาท่ามกลางห้องประชุมที่เงียบสงัดกันนะ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆคนพร้อมใจกันหันมามองเขาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย เฮ้ย ลิมชอนโฮจุปากเบาๆก่อนที่จะเริ่มอธิบายออกไป ยังคงเป็นคนเถียนตรงเหมือนเดิมเลยนะ ผมคิดว่าคุณควรจะอ่านเอกสารให้ละเอียดก่อนจะดีกว่า เมื่อได้ยินอย่างนั้น ผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆคนรวมไปถึงผอ.ยุนซังมินก็ก้มหน้าลงไปอ่านเอกสารอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง ผ่านไปเพียงไม่นาน สีหน้าของทุกๆคนก็ดูแย่ลงถนัดตา โดยเฉพาะยุนซังมินที่ถึงกับคลุ้มคลั่งจนฉีกแผ่นกระดาษเอกสารออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไอ้หมอนี่อีกแล้วเหรอ เดิมทีแล้วเนื้อเรื่องของภารกิจ B408 จะเป็นดังนี้ ก็เป็นเสียงของระบบนะครับทุกคน ผู้เล่นที่มีค่าความสำคัญกับชาวบ้านสูงจะตระหนักได้ถึงความชั่วร้ายของบริษัทเมโลและลอร์ดวินสตัน เมื่อนั้นผู้เล่นก็จะมีเจตนารมณ์หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับชาวบ้านทำให้ชาวบ้านไว้ใจและส่งมอบภารกิจที่มีชื่อว่าเพื่อชาวบ้านวินสตันมาให้ ทันทีที่ได้รับภารกิจดังกล่าวมา เรื่องราวก็จะยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นที่ได้รับภารกิจจะพยายามไปพบกับเอิร์นสตาร์ให้ได้ แต่ผู้เล่นจะไม่มีวันทำได้สำเร็จ เป็นเพราะอำนาจของบริษัทเมโลและลอร์ดวินสตันนั้นแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ผลลัพธ์จะลงเอยด้วยการที่ผู้เล่นถูกจับไปขังไว้ในคุกใต้ดินของปราสาทวินสตัน มาถึงจุดนี้ ภารกิจนั้นจะถูกเปลี่ยนจากเพื่อชาวบ้านวินสตันไปเป็นรอคอย อธิบายต่อนะครับทุกคน และทันทีที่ผู้เล่นรับภารกิจรอคอย NPC ที่มีชื่อว่าสาวกแห่งความเที่ยงธรรมลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้าน ก็จะปรากฏตัวออกมาช่วยผู้เล่นหลังจากผ่านไปแล้ว 200 ชั่วโมงในซาทิสฟาย หลังจากนั้นก็จะมีภารกิจต่อเนื่องให้ผู้เล่นได้ทำร่วมกับสาวกแห่งความเที่ยงธรรมลึกลับออกมาอีกมากมายหลายภารกิจ ซึ่งหากทำทั้งหมดสำเร็จ ผู้เล่นก็จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นไอเทมล้ำค่าจำนวนมากเกินกว่าจะจินตนาการได้ แต่ทว่ามันกลับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยความอิสระของซาทิสฟายจึงได้มีปัจจัยอื่นนอกเหนือการควบคุมอยู่บ่อยครั้ง และปัจจัยที่ว่านั้นก็คือ การแบ่งปันข้อมูลภารกิจให้กับผู้เล่นอื่น ทันทีที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น NPC ที่มีชื่อว่าสาวกแห่งความเที่ยงธรรมลึกลับ ก็จะหายตัวไปจากหมู่บ้านในทันที และภารกิจต่อเนื่องหลังจากนี้ทั้งหมดจะถูกลบออกจากเกมไปอย่างถาวร โดยเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปอีกเป็นเส้นทางหนึ่ง ซึ่งผู้เล่นที่อัลลุบาธาทำการแบ่งปันข้อมูลภารกิจด้วยนั้นจะทราบข่าวคราวการถูกจับตัวไปขังคุกของเขา ในภายหลังผู้เล่นคนดังกล่าวนั้นจะได้ภารกิจให้มาช่วยเหลืออัลลุบาธาแทนที่จะเป็น NPC สาวกแห่งความเที่ยงธรรมลึกลับ ผมออกเสียงไม่ถูกนะทุกคนขออภัย และผู้เล่นที่ว่านั้นก็คือ กริด เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวกันกับเมื่อ 12 วันก่อนที่ได้รับคลาสระดับเกรด Legendary อย่างโชคช่วย เขาคือผู้เล่นชาวเกาหลีที่มีนามว่าชินยองวู